สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่าถึงปูมหลัง เจ๊เหมียวโคกสามวา ว่าก่อนที่จะมาเจอน้องโจอี้ดาวติ๊กตอกเราต้องเจออะไรมาบ้างนะคะ และที่ทุกท่านเห็นก็คือ สามีเก่าของดิฉันเองค่ะ เสี่ยอ๋อยณเฮนฟอร์ด เสี่ยอ๋อยเนี่ยเป็นเจ้าของฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเฮนฟอร์ด และดิฉันก็เป็นภรรยาคนเดียวของเสี่ยอ๋อย ซึ่งก่อนหน้านี้เสี่ยอ๋อยมีภรรยามากี่คนดิฉันไม่ทราบ แต่ดิฉันถือทะเบียนสมรสอยู่ เสี่ยอ๋อยเนี่ยเป็นคนชอบความร่ำรวย แล้วก็ชอบการปลูกผักเลี้ยงกระต่ายเลี้ยงม้าเลี้ยงวัวมาก ซึ่งดิฉัน ก็เป็นเมียหนึ่งเดียว บอกเลยว่าถ้าเสี่ยอ๋อยตายดิฉันจะได้สมบัติทั้งหมดของที่นี่ <laughs> กลิ่นความชั่วมันมาแล้วใช่ไหมทุกคน ไปค่ะด้วยความที่ดิฉันได้เป็นสี่ภรรยาที่สวยที่สุดในชนบทแห่งนี้ ดิฉันก็ต้องขึ้นไป service สามีกันแป๊บหนึ่งโดยการเดินขึ้นไปนะคะ ดิฉันก็จะไปทำอะไรคะทุกคนมาดูกัน ดิฉันก็ไปจุ๊บสามีค่ะ ดิฉันไปอ้อน เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนบ้านก็มาต้อนรับเรา ที่นี่ก็จะมีเพื่อนบ้านหลายคนมากๆเลยนะคะ ทุกคน ผู้ชายคนนี้ก็หล่อนะว่าแม่ ค่อยว่ากัน และเสี่ยอ๋อยก็มีคนสวนอยู่หนึ่งคน ชื่อนายเด่น กล้ามนายเด่นก็คือแน่นเป็นมัดๆนะคะ ด้วยความที่ดิฉันเนี่ยก็เป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้ว ดิฉันก็อดที่จะมองนายเด่นไม่ได้นั่นเอง นายเด่นก็จะคอยดูแลพืชสวนไรนาแล้วก็สัตว์ แล้วเราก็จะมีบ้านหลังเล็กๆให้นายเด่นอยู่ข้างนอกนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ดิฉันบอกเลยว่าดิฉันจะแอบมาหานายเด่นตอนที่สามีไม่อยู่ดีกว่า ระหว่างที่เสี่ยอ๋อยกำลังนั่งเล่นเกมอยู่นั้น ดิฉันก็เลยแบบว่าเอ้ยแกล้งแบบว่าไปขอเข้าห้องน้ำบ้านคนสวนน่ะ และดิฉันก็เดินออกมา อุ๊ย ใครอ่ะทุกคน หล่อจังเลยอ่ะ เขาไปทำความรู้จักดีกว่าเนาะ สวัสดีจ้า นายเด่นใช่ไหม ฉันชื่อเจ๊เหมียว โคกสามวานะ ฉันน่ะชอบนายเด่นมากๆเลยนะจ๊ะ เพราะว่ารูปประพันธ์สันฐานของนายเด่นเนี่ยเป็นที่ถูกใจของดิฉันมากเลย นายเด่นมีแฟนหรือยังอ่ะ มีหรือยังนะ แล้วเราก็จะจีบนายเด่นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าความสัมพันธ์จะเพิ่ม ก็อ่ะให้ดอกไม้นิดนึงหวานๆกรุบกรุบนายเด่นก็คือแบบโอ้ยร้อนไม่ไหวแล้วนะเจ๊ นายเด่นก็ดูจะชอบฉันเหมือนกันนะเธอ ก็ลองอ่อยดูแม้ นายเด่นวิทำไมทำมืออ่ะ skinship สุด เห็นเด็กหนุ่มไม่ได้เลยนะเจ๊เหมียวก็จ้องจะกินอย่างเดียวป่ะ นายเด่นก็เริ่มจะตกหลุมรักเราแล้วนะคะ แอบกอด ระหว่างเนี้ยฉันนึกภาพไม่ออกเลยว่า
Saganaya.
ถ้าเสียอ่อยมาเห็นเนี่ยจะหึงขนาด จูบกันแล้วทุกคน เอาละ เอาละยังไงแล้วยังไงต่อ ฉันก็อาศัยจังหวะที่เสียอ่อยเนี่ยขึ้นไปทำธุระบนบ้าน
Yumba.
ฉันก็เลยชวนนายเด่นนายเด่น ไป woohoo กันแม้ และเสียอ่อยเนี่ยก็ไม่ทันสังเกตหรอกว่าเราเดินไปพร้อมกันฉันก็แกล้งว่าเดินออกมาทำนู่นทำนี่ แล้วก็ให้นายเด่นตามมาทีหลัง นายเด่นก็ตามมาติดๆเลยนะ แล้วคอกที่เราเลือกก็คือคอกลามะจ้า ฉันสงสารลามะ นายเด่นก็บอกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสะดุดสะดุดเจ๊เหมียวผมไม่ไหวแล้วครับผมสะดุดมาเลยจ้าสะดุดก็เข้ามาจ้า ฟรุบฟรับฟรุบฟรับ และความรักของเราก็เริ่มก่อตัวณคอกลามะแห่งนี้ เป็นอะไรที่ฟินมากเลยนะทุกคน ระหว่างนั้นเสียอ่อยก็น่าจะไม่รู้เรื่องมั้ง หรือเปล่า ไม่รู้เรื่องหรอก ใครจะไปรู้อยู่ในบ้านเนาะ เราอะมาแอบกิ๊กกักกันในคอกสัตว์ โอ้ยมันก็เป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่งนะทุกคนที่แบบว่าตัวเกมมีให้เรากิ๊กกักในคอกสัตว์นะดิฉันชอบมากเลยนะคะ เรียบร้อยมองซ้ายมองขวา ดูสภาพดิฉันสิคะทุกคน แข้งขาฉีกออกมาเลยอะ ไปต่อทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ระหว่างนั้น ดิฉันเริ่มจับสังเกตว่าเอ๊ะ หรือว่าเสียอ๋อยอาจจะได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า ทำไมเสียอ๋อยดูโกรธทุกคน ดูจากการที่เขาเดินก็น่าจะรู้นะว่าเขาค่อนข้างจะโกรธ และเสียอ๋อยก็ อุ๊ย เสียอ๋อยน่าจะรู้นะทุกคน เพราะว่าเขาอะไประบายกับน้องหมี เหมือนแบบระบายว่าเอ้ย ฉันได้ยินเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับมาจากท้ายสวน มันต้องเป็นภรรยาของฉัน ไปจ้ำจี้กับคนสวนแน่ๆ ไม่จริงใช่ไหม คิดว่าจริงไหม แต่ทุกคนก็เห็นนะคะว่าจริง โอ้ยสงสารเสียอ่อยเนาะ แต่ดิฉันก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าดิฉันน่ะยังสาวยังสวย แล้วเราก็มานั่งกินข้าวกันดูสิ นายเด่นก็เป็นเหมือนพ่อบ้านของบ้านนี้ด้วยนะ ชอบเก็บจานไปล้างทุกคน
Kazoibe Mikto.
และเสี่ยอ่อยก็เรียกดิฉันไปติติง เหมือนจะรู้แล้วว่าดิฉันแอบไปจ้ำจี้กับคนสวนมา เพราะว่านางอะโกรธมากทุกคน แต่ใดๆก็คือคนสวนของดิฉันก็หนีออกไปแล้วค่ะ ทิ้งให้ดิฉันรับภาระเพียงลำพัง
Oh.
เสี่ยอ่อยคุณขี้บ่นเกินไปแล้วนะ ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่ามันไม่มีอะไร ฉันไปเลี้ยงสัตว์ แน่ใจเหรอกลับมาคุยกับฉันก่อน เธอต้อง อ้าว
Watun?
น้ำไม่มี <laughs> เสียอ๋อย คุณทำบาปไม่ขึ้นหรอกนะ เพราะว่าดิฉันเป็นคนดี คือดิฉันก็พยายามจะง้อสามีของดิฉัน แต่ว่าสามีของดิฉันไม่ตกหลุมพราง ก็ยังคนโกรธดิฉันอยู่ทุกคนจะทำยังไงดีอ่ะ คือความสัมพันธ์ของเรามันเริ่มย่ำแย่ลงแล้วนะ แต่มันก็โทษใครไม่ได้นอกจากโทษตัวเองนี่แหละ เพราะว่าดิฉันอดใจไม่ไหวกับคนสวน ขอโทษนะเสียอ่อยจ๋า อภัยให้เมียหน่อยได้ไหมจ๊ะ เมียเอาดอกไม้มาให้จ้า เสียอ่อยก็คือก็ไม่ลาป่าฉันอายมากเลยพวกเธอ แล้วยังไงอะคะ เสียอ๋อย เราคืนดีกันเถอะนะ เขาก็ไม่รับทุกคน ดิฉันทำทุกวิถีทางแล้ว เขาไม่รับเลย แล้วคืนหนึ่ง งานเลี้ยงที่บ้านก็มาถึง เพื่อนบ้านก็พากันมากินข้าวที่บ้านของเรา เสี่ยอ๋อยก็ตวาดฉันโชว์เพื่อนๆ ฉันก็ค่อนข้างอายนะ และจังหวะนั้นเอง เสี่ยอ๋อยเข้าห้องน้ำ ดิฉันก็เลยแอบส่งสายตากับพริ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 บให้กับคนสวน และคนสวนก็เดินมา โดยที่หาได้แค่ไม่ คนสวนเดินมาหาฉัน แล้วเรา
Yanisa Moo.
กำลังมีจูบแรกต่อหน้าทุกคน ตายแล้วทุกคนว่าเสี่ยอ๋อย รู้ไหม เขารู้กันทางบ้านแล้ว เสี่ยอ๋อยจะไม่รู้ได้ไงจริงปะ ไม่รู้ก็บ้าแล้วว่า แล้วเสี่ยอ๋อยก็รู้จริงๆ เสี่ยอ๋อยไม่สามารถทนอยู่ในงานเลี้ยงได้ก็เลยโกรธแล้วก็เดินออกมานี่แหละค่ะ ความสัมพันธ์ของดิฉันกับเสี่ยก็เริ่มจะสั่นคลอนลงตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา เสี่ยอ๋อยก็ทนไม่ไหว ฉันก็เลยเดินมาเพื่อที่จะเคลียร์ใจกับเสี่ยอ๋อยว่า เสี่ยคะ มีอะไรก็พูดกันมาเถอะค่ะ อย่าเดินหนีออกมาแบบนี้ดิฉันไม่ชอบเลยนะคะ นี่ก็เป็นรอบสองแล้วที่เราพยายามปรับความเข้าใจกัน แต่ก็ไม่เข้าใจเลยแล้วคืออีคนสวน มึงมาทำไมก่อน อย่าพึ่ง ไปก่อนนะจ๊ะนายเด่น เดี๋ยวจะโดนลูกหลงนะ เจเป็นห่วงนายเด่นนะ โอ้ยนายเด่นแสนดีมาเก็บขยะที่เสียเตะถังขยะไว้ ทุกคนคิดว่าความสัมพันธ์ของฉันกับเสียจะไปรอดไหม ดิฉันว่าไม่น่ารอด ฉันก็ไปเคลียร์ใจกันในห้องน้ำ เผื่อว่า <laughs> เคลียร์ใจในห้องน้ำก็คือนั่งฉี่ต่อหน้าเสียไปเลยสิคะ เอาสิคะโกรธ แต่ว่าดิฉันก็นั่งฉี่ต่อหน้าต่อตาไปเลยค่ะ หาได้แก่ไม่ เสียกลับมาก่อนนะคะ เรามาเคลียร์ใจกันในห้องน้ำ เผื่อเราคืนดีกันได้ คืนนี้เราก็อาจจะ woohoo กันในห้องของคนสวนนี่แหละค่ะ และคืนนั้นคนสวนก็นอนหลับไป โดยที่แอบฟังเราคุยกัน สุดท้ายก็ไม่เป็นผลนะทุกคน ดิฉันกับเสี่ยอ่อยก็ไม่ได้ปรับความเข้าใจกันแต่อย่างใด แต่ก็อย่างว่านะ หน้าที่ภรรยา สามีโกรธ ดิฉันก็ต้องไปง้อ และทุกค่ำคืน ที่ถามว่าทำไมเสี่ยอ่อยถึงรักดิฉันมาก นอกจากดิฉันจะสวยแล้ว ดิฉันก็ยังง้อสามีเก่งทุกคน ดิฉันก็ไม่อยากจะบอกหรอกนะว่าการง้อสามีของดิฉันเป็นยังไงก็ดูกันเอาเองก็แล้วกันนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็นอนหลับไป ค่ำคืนนี้ก็จบไปโดยที่เนี่ยแหละค่ะ ต้นเหตุของการนอกใจทุกคนอย่านอกใจสามีนะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลย มาแอบดูในเด่นกันไหมคะ หลังจากที่นายเด่นแอบฟังดิฉันกับสามีคุยกันอยู่ในห้อง นายเด่นก็รู้สึกไม่สบายใจ และเกิดอาการนอนไม่หลับ จึงต้องลุกมาหาข้าวกิน นายเด่นมีอาการค่อนข้างเศร้ามากเลยนะทุกคน เพราะว่าเหมือนเป็นตัวต้นเรื่องแม้ แล้วเสี่ยอ๋อยอะจะเอาคืนนายเด่นหรือเปล่าดิฉันก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆเสี่ยอ่อยคือระบายอารมณ์กับฉันไปแล้วก็น่าจะดีขึ้น น่าสงสารเนาะ เพราะคุณลุ้นช่องดูชีวิตนายเด่นสิคะ บ้านก็แคบห้องก็แคบ ห้องน้ำก็อยู่ในห้องนอน ห้องครัวก็อยู่ในห้องนอน กินนอนในนี้ขี้ในนี้ทุกคน น่าเอ็นดูอ่ะ อดทนหน่อยนะนายเด่น ต่อไปบ้านหลังใหญ่ก็จะต้องเป็นของเรา <laughs> เสี่ยอ๋อยจะรู้ไหมอะว่าเราอะแอบวางแผนชั่วกันไว้แล้วว่า ไม่น่ารู้หรอกเนาะทุกคน เพราะว่าเสี่ยอ๋อยนะเป็นคนดี ส่วนเราเป็นคนชั่ว <laughs> แล้วเรื่องราวของเจ๊เหมียวโคกสามวาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน EP ต่อไป เราจะเจอกับเรื่องความวุ่นวายอะไรอีกทุกคนต้องกดติดตามกันไว้เลยนะคะ เพราะว่าเนื้อเรื่องมาออกแนวแซบแล้วแหละ ดิฉันก็ไม่สามารถจะหยุดยั้งการกระทำใดๆได้ เพราะว่า The show must go on มันต้องไปต่อนะคะทุกคน ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Schwabi.